และที่ฮือฮาก็คือ ใช่แล้วครับ อย่างที่ทุกคนรู้มานั่นแหละครับ ตัวละครนี้ก็คือตัวละคร สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะครับ เป็นตัวอย่างหนังที่เพิ่งจะปล่อยออกมา แล้วก็มีรายละเอียดที่เราน่าจะพูดถึงนะครับ น่าจะเอามาถอดรหัสดูกัน ก่อนที่หนังเรื่องนั้นจะเข้าโรงนะครับ และวันนี้เราจะมาพร้อมกับตัวอย่างที่ 2 ครับ ของหนังจาก Marvel Cinematic Universe ครับ เรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings นั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะไปถอดรหัสตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings กันนะครับ อย่าลืมถ้าคุณอยากจะกินป๊อปคอร์นอร่อยๆนะครับ หาดูได้เลยครับ Pop Star ครับ ทั้งหน้าโรงภาพยนตร์แล้วก็ในซูเปอร์มาร์เก็ตครับ สามารถสั่ง Delivery ได้เลยนะ ทั้งป๊อปคอร์นสำเร็จรูปแบบนี้นะฮะ เป็น snack เลยนะ รสชีสอร่อยมาก แล้วก็มีรสต่างๆอีกมากมายนะครับ รวมทั้งป๊อปคอร์นที่เป็นไมโครเวฟป๊อปคอร์นนะครับ เอาใส่ตู้ไมโครเวฟแป๊บเดียว มีผงโรย รสชาติเหมือนกินจากหน้าโรงภาพยนตร์เป๊ะเลยครับ ถึงเวลามาพูดถึงตัวอย่างของ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ตัวอย่างที่ 2 กันแล้วครับ เป็นการปล่อยตัวอย่างตัวที่ 2 ออกมาให้ชมกัน ซึ่งก็ตามคาดครับ ที่ตัวอย่างเนี่ยเปิดเผยเนื้อเรื่องให้เราได้เห็นมากยิ่งขึ้นครับ เราสามารถจับต้นชนปลายอะไรได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งระยะหลังๆเนี่ยต้องบอกว่า Marvel เนี่ยหลอกล่อคนดูมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะสตูดิโอเองเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องปล่อยของอะไร มาหลอกคนดูเข้าไปดูในโรงมากมายนัก คนเขาก็พร้อมจะดูหนัง Marvel อยู่แล้วครับ ในชางชีก็เช่นเดียวกันครับ แม้ว่าจะปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วถึง 2 ตัว แต่หนังก็ยังเก็บงำอะไรต่อมีอะไรเอาไว้พอสมควรครับ โดยจากตัวอย่างแรกนะครับ เราจะได้เห็นว่าชางชีเนี่ยแตกต่างจากซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆครับ คือเขาไม่ได้มาค้นพบพลังตอนโต แต่น่าจะฝึกฝน แล้วก็รู้ชะตากรรมของตัวเองมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ ซึ่งในตัวอย่างฉบับที่ 2 ก็มีการเพิ่มเติมรายละเอียดอะไรเข้าไปมากพอสมควรครับ เปิดตัวอย่างมานะครับก็เผยให้เราเห็นไอเทมสำคัญของหนังเรื่องนี้เลยครับ นั่นก็คือ Ten Rings นั่นเองครับกำไลแขน 10 อันที่อยู่ที่เหลียงเฉาเหว่ยนะครับตัวละครหวนหวู่หรือว่าเดอะแมนดารินพ่อของชางชีนั่นเองครับตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องนะครับ จากแหวนที่ใส่บนนิ้วฮะจากในการ์ตูน comic ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นกำไลข้อมือเป็นกำไลเหล็กแบบกังฟูจีนแทนครับ จริง ๆ แล้วกำไลแบบนี้เนี่ยไม่ได้เอาไว้ต่อสู้อย่างเดียวนะครับ แต่เอาไว้ใช้สำหรับการฝึกฝนครับ ฝึกพลังข้อมือเหมือนกับ weight ที่ผูกเอาไว้กับแขน เพิ่มความแข็งแกร่งอะไรแบบนั้นครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับกำไลเหล็กแบบนี้เนี่ยจากหนังของโจซิงฉือเรื่องกังฟูฮัสเซิลนะครับ แต่ความจริงแล้วกำไลเหล็กแบบกังฟูจีนเนี่ยปรากฏอยู่ในหนังหลาย ๆ เรื่องก่อนหน้านั้นแล้วครับ แล้ว The Ten Rings เนี่ยจะต่อสู้ยังไงหนังก็เลยให้ดูกันเต็ม ๆ เลยครับว่าการใช้ Ten Rings สู้เนี่ยไม่ใช่ห่วงเหล็กแบบธรรมดาครับ แต่เป็นอาวุธวิเศษที่สามารถยืดหดแล้วก็พุ่งออกไปข้างหน้าได้ครับ
The Ten Rings gave our family power.
ดูแล้วน่าจะใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับ นอกจากจะควบคุมความเคลื่อนไหวได้แล้วนะครับ Ten Rings ยังสามารถขยายหรือว่าย่อส่วนได้ครับ
You're just a criminal who murders people.
ในฉากนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ากำไลแต่ละส่วนเนี่ยสามารถย่อขยายได้ครับแล้วก็ไม่เท่ากัน เพราะว่าขณะที่มันอยู่ในมือเนี่ยแล้วมันจะสามารถหลุดออกมาได้แบบนี้เนี่ยมันจะต้องสามารถขยายออกมาได้ครับ เดิมทีฉบับหนังสือการ์ตูนนะครับ Ten Rings เป็นแหวนครับที่เกิดจากเทคโนโลยีต่างดาว แต่ละวงมีพลังที่แตกต่างกันออกไป คล้ายๆ Infinity Stone นั่นแหละครับ แต่ Marvel น่าจะเปลี่ยนรายละเอียดตรงนี้ไปครับ เพราะมันดูไกลกับกำไลของทางโน้นเกินไปครับ สุดท้าย Ten Rings ก็เลยกลายเป็นอาวุธอย่างที่เราได้เห็นครับ ตัวอย่างยังเปิดเผยให้เราเห็นธงขององค์กร Ten Rings กันแบบเต็มๆนะครับ ซึ่งนอกจากกำไลทั้ง 10 แล้วก็ยังมีอาวุธที่น่าสนใจอยู่ตรงกลางครับ นั่นก็คือตะขอนั่นเองครับ ซึ่งจะเห็นว่าสมุนของหวนวูก็ใช้ตะขอแบบนี้เช่นเดียวกันครับ ในตัวอย่างนี้นะครับมีการเล่าให้เห็นปูมหลังอันซับซ้อนของตัวละครชางชีครับ โดยขณะที่ชางชีเนี่ยมีพ่อเป็นโจรชั่ว แต่เขากลับมีแม่ที่ดูแตกต่างกับพ่อแบบสิ้นเชิงครับ ตัวละครของมิเชลโยเนี่ยคือคนที่สอนเรื่องต่างๆให้กับชางชีครับ ซึ่งนอกจากพ่อของชางชีแล้วเนี่ยความลับสำคัญอีกอย่างของหนังก็อาจจะเกิดขึ้นกับแม่เขาด้วยครับ ดูเหมือนว่าชางชีและเพื่อนต้องเดินทางในสถานที่แห่งหนึ่งครับเพื่ออะไรบางอย่างและนั่นอาจจะเกี่ยวข้องกับต้นตระกูลของแม่ของชางชีนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่พวกเขาตามหาจากต้นตระกูลสายแม่ของชางชีก็น่าจะเกี่ยวข้องกับมังกรตัวนี้ก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งอันนี้ยืนยันแล้วนะครับว่าไอ้มังกรที่เราเห็นใน Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ฉบับภาพยนตร์เนี่ยไม่ใช่มังกรชื่อดังที่ชื่อว่าฟินแฟงฟูมนะครับแต่เป็นตัวละครใหม่ที่เรียกว่ามังกรผู้พิทักษ์ครับ ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปครับว่ามันพิทักษ์อะไรกันอยู่ครับ อาจจะเป็นสิ่งที่หวนบูต้องการ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับกำราบเขาก็เป็นไปได้ครับ
Is this what you wanted?
ชางชีเล่าเรื่องราวของพลังสองสายนะครับที่รวมตัวอยู่ในตัวของพระเอกครับ ซึ่งหนังจะเน้นให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าพลังของทั้งคู่เนี่ยมีสีที่แตกต่างกันครับ สีน้ำเงินเนี่ยมืดๆหน่อย แล้วก็สีทองครับหวนวูน่าจะต้องการแย่งชิงพลังทั้งหมดมาเป็นของตัวเอง จนทำให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นมาครับ ซึ่งตั้งแต่ตัวอย่างแรกแล้วนะครับเราเห็นสงครามฉากใหญ่ครับ แต่ถ้าดูกันอย่างละเอียดละออเนี่ยจะเห็นได้ว่าหนังจะมีฉากสงครามอยู่ 2 รอบครับ เพราะฉากนี้เนี่ยมีทหารฝั่งหนึ่งใช้อาวุธที่ค่อนข้างจะไฮเทคอยู่ครับ น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันครับ ในขณะที่ภาพสงครามบางตอนเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นสงครามที่ใช้อาวุธโบราณครับใช้ในการต่อสู้กัน ซึ่งก็น่าจะเป็นฉากสงครามในอดีตนั่นเองครับ อีกฉากที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ คือฉากต่อสู้บนเวทีในลักษณะการ fighting แบบทัวร์นาเมนต์ครับ ตรงนี้คงจะเป็นจังหวะสำคัญที่จะได้ขายคิวบู๊ของหนังแล้วครับ ซึ่งชางชีเนี่ยต้องเข้าไปต่อสู้กับเหล่านักสู้บนเวทีใต้ดินครับ และที่ฮือฮาก็คือจังหวะที่เราเห็นสัตว์ประหลาดสไตล์ยักษ์ Incredible Hulk ต่อสู้กับนักบวชอะไรสักอย่างครับ ใช่แล้วครับ อย่างที่ทุกคนรู้มานั่นแหละครับ ตัวละครนี้ก็คือตัวละครอีเมลบลอนสกี้หรือว่า Abomination นะครับ จาก The Incredible Hulk นั่นเองครับสำหรับคนที่ลืมไปแล้วนะครับอีเมลบลอนสกี้ก็คือทหารคนที่ยอมรับเซรุ่ม super soldier จนกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์คล้ายๆฮัลค์ครับ ซึ่งการปรากฏตัวครั้งที่ 2 ของตัวละครตัวนี้ดูเหมือนว่าหน้าตามันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็เข้าใกล้ฉบับหนังสือการ์ตูนมากยิ่งขึ้น ซึ่งหนังอาจจะไม่ต้องอธิบายอะไรเลยครับว่าทำไมมันหน้าตาไม่เหมือนเดิม หรืออาจจะใส่เนื้อเรื่องของอีเมลบลอนสกี้ลงไปเพิ่มเติมว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ส่วนที่เห็นแต่ด้านหลังนะครับ อันนี้น่าจะเดากันได้ครับ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ในจักรวาลมาเวลมีไม่เยอะครับ และเขาก็คือวองศิษย์สำนักเดียวกับดรสเตรนนั่นเองครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ อาจจะมาปฏิบัติภารกิจอะไรบางอย่างก็ได้ครับ เราไม่แน่ใจนะครับว่า 2 ตัวละครนี้วองกับ Abomination เนี่ยจะมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องหลักขนาดไหนครับ แล้วก็เป็นไปได้สูงครับว่าจะเป็นการใส่มาเพื่อต่อยอดไปในอนาคตมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นถ้าทั้งคู่มีบทอยู่แค่นี้แล้วก็เท่าที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยก็จะไม่น่าแปลกใจเลยครับ และนี่แหละครับตัวอย่างที่ 2 ของ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ครับที่ผมจีน Viewfinder หยิบมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังใน Major Trailer Talk ในคลิปนี้นะครับ ถ้ามีจุดอื่นตรงไหนหรือว่ามีอะไรน่าสนใจไปมากกว่าที่พูดไปแล้วก็คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้ครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับ สัปดาห์หน้าจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังเรื่องอะไร หรือคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยากจะให้ผมพูดถึงตัวอย่างเรื่องไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ รับรองครับเราจะหยิบมาถอดรหัสให้กับทุกคนได้ดูกันแน่นอนนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Is this what you wanted?
Swing jab,
Left hook.
Right hook.